สวัสดีครับ Back to Basic วันนี้หนึ่งในคุณสมบัติที่น่าใช้และมีประโยชน์มากๆในแอป Note นั่นคือการสร้างรายการเช็คลิสต์รายการสิ่งที่ต้องทำครับทำให้เราสามารถวางแผนการทำงาน รายการช้อปปิ้ง สิ่งที่ต้องนำติดตัวเวลาเดินทาง และรายการอื่นๆอีกสารพัดที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี วิธีการก็ง่ายมากๆครับ เมื่อเปิดแอป Notes ขึ้นมา เพียงแตะรูปปุ่มเครื่องหมายถูกในวงกลม เราก็สามารถสร้างรายการเช็คลิสต์รายการสิ่งที่ต้องทำได้แล้วครับ เมื่อทำรายการไหนเสร็จ ก็แค่แตะในช่องวงกลมด้านหน้า รายการนั้นๆ ก็จะถูกย้ายไปอยู่ด้านล่างโดยอัตโนมัติครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะมีเทคนิคง่ายๆ แต่มีประโยชน์มากๆ ที่ทำให้เราสามารถจัดการรายการที่สร้างขึ้นได้ง่ายๆเลยครับ เช่น ถ้าต้องการสร้างรายการเยื้องเป็นหัวข้อย่อย ก็ทำได้ง่ายสุดๆครับ แค่แตะบนรายการที่ต้องการแล้วปัดไปทางขวา เพียงเท่านี้เราก็ได้รายการย่อย รายการเยื้องแล้วครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนกลับ ใช่ครับ แค่แตะแล้วปัดไปทางซ้าย ง่ายสุดๆครับ ในรายการที่สร้างขึ้นนี้ เรายังสามารถเลื่อนลำดับรายการได้ง่ายๆ ด้วยการแตะจุดด้านหน้าค้างไว้ แล้วลากขึ้นหรือลงไปยังตำแหน่งที่ต้องการ โดยในขณะที่ลากค้างไว้ เพื่อนๆจะเห็นเส้นเหลืองๆบอกตำแหน่งด้วยครับ เมื่อยกนิ้วขึ้น รายการของเราก็จะย้ายไปยังตำแหน่งนั้นๆได้ทันที ง่ายๆแบบนี้เลยครับ แอป โน้ต ที่ดูเรียบง่ายนี้ มีความสามารถที่น่าสนใจมากเลยครับ ทำให้เราวางแผนงานจัดการรายการสิ่งที่ต้องทำได้ง่ายๆ สะดวกมากๆ เพื่อนๆ อย่าลืมไปใช้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ